ครับกระสุนเหลือบวกคะแนนให้ครับ การปฏิบัติในลักษณะนี้ครับ ผบ.ให้กรุณาลดระยะให้เหลือ7 เมตรแต่
7 เมตรแต่ 30
ว่า 8 9 เท่าอารักษ์เลยเหรออ๋อ
ใช้ของขวดก็มันน่าอับอาย
เราก็มองไปได้มันทำให้ตัวเรา น้ำหนักนี้ผู้หญิงยกได้สบาย เชื่อผม
โอเคแล้ว ประมาณ6ส่งหน่อยส่งหน่อย
2 3
12ครับ12ครับ
กระโดดเลยวะ
ไปให้ยับ